สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขึ้นต่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขณะนี้เวลา ตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่สุดท้าย คู่ดึกจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างคริสตัลพาเลซแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตั้งแต่คู่แรกเลยก็แล้วกันนะครับ <coughs> คู่แรกนะครับ ไปที่ เอ เอ็กซ์ Stadium นะครับ ไบรตันนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ก็ผลปรากฏว่า ไบรตัน เอาชนะ ผู้มาเยือนไปได้ สามประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ไบรตัน คะแนนเพิ่ม ขึ้นมาอีกสามแต้ม แต่ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ คือตลำดับที่สิบ แต่เคลียร์เชลซีลงไปอยู่ลำดับที่หกนะครับ จากลำดับที่สี่นะครับ ไปที่ King Power Stadium นะครับ เวลาปกติแล้วครับ สิบเก้านาฬิกา ครึ่งนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีมอันดับที่ สิบแปด ของตารางก่อนแข่ง พบกับอาร์เซนอลนะครับ รองจ่าฝูง ผลปรากฏว่าอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ทำให้เลสเตอร์เนี่ยหล่นลงไปอันดับที่ สิบเก้า นะครับ อาร์เซนอลก็เก็บแต้มเพิ่มไล่จี้ลิเวอร์พูลเข้าไปอีกเหลืออยู่ สี่ แต้ม อ่า นี่คือล่าสุดเลยครับ ไปที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับ เจ้าขุนค้อนนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ผลปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์เก็บ สาม แต้มไปได้นะครับ เฉือนเอาชนะเจ้าบ้านไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เวสต์แฮมก็อยู่ที่ สิบหก เบรนท์ฟอร์ดก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ที่เดิมนะครับ ตำแหน่งไม่เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ สอง ทีมนี้ ไปที่เซนต์แมรี่นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ทีมอันดับ ยี่สิบ ของตาราง ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับ ทีมอันดับที่ เจ็ด ของตาราง ผลปรากฏว่าบอร์นมัธทีมเยือนเก็บ สาม แต้มออกไปได้นะครับ เอาชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ทำให้บอร์นมัธเนี่ยขยับตัวเองขึ้นมาเป็นลำดับที่ห้านะครับ จากลำดับที่เจ็ด ขึ้นสู่ตารางอันดับที่ห้าแล้ว top five แล้วว่างั้น ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ ก็ นับวันลงไป เดอะแชมเปี้ยนชิพ อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ไปที่วิลล่าปาร์คนะครับ แอสตันวิลล่าทีมอันดับที่เก้าของตารางต้อนรับ การมาเยือนของอิปสวิชนะครับ ทีมอันดับที่ สิบเก้า ของตาราง ผลปรากฏว่าแบ่งแต้มกันไปครับ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ อิปสวิชถือว่าเก็บแต้มใหญ่ได้นะครับ ผู้มาเยือน แอสตันวิลล่าก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อันดับที่เก้า ส่วนอิปสวิชนะครับกระเถิบขึ้นมาหนึ่งลำดับนะครับ จากลำดับที่ สิบเก้า มาอยู่ที่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง แต่ก็ยังอยู่ในโซนที่ตกชั้นเช่นเดิมนะครับ ไปที่อิติฮัดสเตเดียมนะโห มามูดนะครับเป็นฮีโร่เลยยิงสามประตูนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับที่ห้าของตาราง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลทีมอันดับที่หกของตารางนะผลปรากฏว่า แมนซีถล่มไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ทำให้แมนซีคว้าสามแต้มและลดความกดดันหลายๆอย่างลงไปได้นะครับ กระเถิบตัวเองขึ้นมาอยู่ใน top four แล้วครับอยู่อันดับที่สี่ของตาราง ให้นิวคาสเซิลนะครับหล่นลงไปที่เจ็ดของตารางนะครับ และไปที่คาเวนคอตเทจสเตเดียมนะครับฟูแล่มนะครับทีมอันดับที่สิบของตาราง ต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับนะ ทีมอันดับที่สามของตาราง ก็คง ยกมือรั่งฟอเรสต์ รักษาพื้นที่อย่างเดียวละรักษาพื้นที่ไว้ ยู ซี แอล อย่างเดียวละ แพ้ให้กับเจ้าบ้านไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ฟูแล่มนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่แปดของตารางฟอเรสต์ก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละอันดับที่สามของตารางรอโดนแซงเช่นเดิม ไอ้คู่ปิดท้ายนะครับที่เซลเฮิร์ปาร์คนะครับคริสตัลพาเลสทีมอันดับที่สิบสองของตาราง ต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่สิบหกของตารางคือเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันนี่เพิ่งเสมอลิเวอร์พูลมาสองประตูต่อสองนะครับ ผลปรากฏว่าเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ทำให้ เอเวอร์ตัน กระเถิบขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสามนะครับตามหลังคริสตัลพาเลสอันดับที่สิบสองอยู่นะครับด้วยคะแนน ผลต่างลูกได้เสียนะครับนี่คือล่าสุดนะครับ ของค่ำคืนนี้ครับ ส่วนเวลาปกติวันนี้นะครับสามทุ่มตรงนะครับลิเวอร์พูลทีมอันดับที่หนึ่งของตารางนะจ่าฝูงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับ ทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับ ต่อด้วยห้าทุ่มครึ่งนะครับสเปอร์นะครับที่อันดับที่สิบห้าของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับที่สิบสี่ของตารางนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับผม ตารางคะแนนก็ตามนี้เลยครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับมีอยู่ห้าสิบเจ็ดแต้มนำเป็นจ่าฝูงอยู่เช่นเดิมนะครับเตะน้อยกว่านะครับรอค่ำคืนนี้ครับสามทุ่ม ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของ วูฟแฮมตันนะครับทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางหากชนะอีกก็จะทิ้งไว้อีกนะครับอืมก็พยายามรักษาโมเมนตัมนี้ไว้นะครับหากว่า อยู่ในเส้นทางที่ต้องการแชมป์ต้องชนะวันนี้ อาร์เซนอลนะครับนะครับ อยู่อันดับที่สองคือห้าสิบสามแต้มนะครับ ตามด้วยนอตติงแฮมฟอเรสต์มีสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับ ยังรักษาระยะห่างกับแมนซีอยู่น้อยหนึ่งนะครับแมนซิตี้ไล่มาสี่สิบสี่แต้มนะครับเหลือสามคะแนนก็จะเท่ากันละ หากพลาดอีกแมนซีขึ้นนะครับขึ้น top three เลยนะครับทีเนี้ย บอร์นมัธนะครับมาอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางอีกครั้งนะครับ สี่สิบสาม แต้มเท่ากับเชลซีนะครับ สี่สิบสาม แต้มเช่นกันนะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับนิวคาสเซิลหล่นลงมา หล่นลงมาเรียบร้อยมี สี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ ตามด้วยอันดับที่ แปด คือฟูลแลม สามสิบเก้า แต้ม แอสตันวิลล่านะครับ สามสิบแปด แต้ม ไบรตันนะครับที่ชนะเชลซีเมื่อคืนคืนที่ผ่านมามี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ ก็ถือว่าชนะสักทีครับไบรตันนะครับสามนัดล่าสุดนี่เบรนท์ฟอร์ดนะครับมี สามสิบสี่ แต้มนะครับก็อยู่ทรงเดิมนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็จะเตะอีกฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าก็อยู่ทรงนี้แหละฮะเบรนท์ฟอร์ด สามสิบสี่ แต้มนะครับของโทมัสแฟรงค์อ่าลูคริสตัลพาเลสนะครับมี สามสิบ แต้มอยู่อันดับที่ สิบสอง ตามด้วยเอเวอร์ตันนะครับผลต่างที่ลูกได้เสียนะครับสามสิบ แต้มเท่ากันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับค่ำคืนนี้จะลงฟาดกับไก่เดือยทองอยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สามสิบ เอ้ยมี ยี่สิบเก้า แต้ม ส่วนสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมนะครับทีมอันดับ สิบห้า สิบหก นะครับมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้มวูฟสิบเก้า แต้มนะครับอืมวูฟนี่หนีตกชั้นอย่างเดียวครับคะแนนมันมันห่างเกินไปกับเวสต์แฮมนะครับ แต่อีก สาม แมตช์ก็ยังก็ยังไล่ไม่ทันเลย นี่คือวูฟนะครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ก็ขับเคี่ยวระหว่าง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครับเดาง่ายๆว่าเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นแน่นอนนะครับ ส่วนอิปสวิชกับเลสเตอร์เนี่ยชิงกันก็แล้วกันนะครับ เลสเตอร์เนี่ยพอวูบวาบวูบวาบนะครับ แต่พอเก่าๆลงไปอย่างเงี้ยจบเลยครับ อืมก็นัดหน้าแข่งอีกก็จะเป็นทรงนี้อีกนะครับ มี สิบเจ็ด แต้มเท่ากับอิปสวิชนะครับ อืมนี่คือล่าสุดนะครับของตารางคะแนนในนัดที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้มันสุดมันนะครับ รอลุ้นหงแดงกันนะครับผมอ่ะสำหรับค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะครับ แอดมินก็หลับๆตื่นๆนะครับ มองดูนาฬิกาไปด้วย มองดูสกอร์ไปด้วยก็ว่ากันไปนะครับผมเอาละครับผมสำหรับค่ำคืนนี้หลับฝันดีครับ สวัสดีครับ